นางร้ายหน้าสวยเผยฤกษ์แต่งแฟนดีกรีพระเอก อนาคตยังไม่อยากมีลูก ก่อนหน้านี้ดาราหนุ่มบูม กิตตน์ก้อง ขำกฤษ แย้มข่าวดีว่าเตรียมหาฤกษ์แต่งงานกับหวานใจสาว กีฟ ดราภดา โสตถิพิทักษ์ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า งานจึงถูกเลื่อนออกมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้ ล่าสุด หก มิถุนายน หกห้า กีฟ ดราภดา เดินทางมาร่วมงานบวงสรวงละคร มงกุฎกรรม ซึ่งภายหลังจบงานได้ให้สัมภาษณ์ถึงฤกษ์แต่งที่คาดว่าจะได้จัดในปีหน้า ก่อนที่จะเปิดใจว่าอยากมีลูกหรือไม่ ตอนแรกบอกว่าจะได้ฤกษ์แต่งแล้ว จริงๆเราคุยกันมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าปีนี้มันไม่มีฤกษ์อะ เห็นว่าตอนแรกจะแต่งตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ปลายปีที่แล้วแต่ว่าวันไม่ได้ เราก็เลยจะมาดูปีนี้เมื่อต้นปี มันก็ยังไม่ได้อีกค่ะ ถามว่าเสียดายไหมก็ไม่นะคะ จริงๆก็คบกันมานานแล้ว ขยับไปอีกหน่อยก็ไม่น่าเป็นไรค่ะ ตอนนี้ฤกษ์คือขยับไปปีหน้าเลย ใช่ค่ะ ก็ต้องรอดูต้นปีว่ามันมีฤกษ์ไหม ถ้ามีก็น่าจะได้สักทีค่ะ ถามว่ามีการวางแผนงานไว้ก่อนไหม ที่แพลนกันไว้ อาจจะไม่ได้จัดเป็นงานเลี้ยงแบบนั้นนะคะ เพราะเป็นช่วงสถานการณ์โควิด คิดว่าอาจจะจัดแค่ภายใน มีคุณพ่อคุณแม่ของสองฝ่ายที่คุยคุยกันไว้ คุณพ่อคุณแม่รับทราบหรือยังว่าเราตัดสินใจจะแต่งงานกันแล้ว ยังค่ะอย่าเพิ่งบอก คือคุยกันเฉยๆค่ะ ชีวิตคู่ตอนนี้ก็ค่อนข้างดีนะคะ มันไม่ค่อยมีอะไรจะต้องปรับกันมากแล้ว เพราะว่าก็ทำความรู้จักกันมาจะสิบปีแล้ว ค่อนข้างโอเค ไม่ค่อยทะเลาะอะไรกันเท่าไหร่ มีแต่จะวางแผนอนาคตยังไงให้มันมั่นคงไปเรื่อยๆ ขยายธุรกิจไปแบบนี้ค่ะ วางแผนอนาคตหลังแต่งงานแล้วหรือยัง เรื่องลูกคิดว่าไม่น่ามีค่ะ เพราะว่าด้วยยุคสังคมแบบนี้ เราไม่รู้ว่าจะเลี้ยงเขาได้ดีแค่ไหนด้วยส่วนหนึ่ง ก็เลยคุยกันว่าอาจจะไม่มี แต่พี่บูมชอบเด็กค่ะ กิฟไม่ชอบเด็ก ไม่ชอบเด็กแบบเบบีอะ แต่อุ้มได้โอเค ความจริงก็ต้องคุยกันทั้งคู่นะคะ เหมือนว่าเราไม่อยากมี แล้วถ้าเขาอยากมีมันก็อาจจะไปด้วยกันลำบาก แต่ว่าเราก็คุยกันมาเรื่อยๆค่ะ จนในที่สุดเขาก็บอกว่าอืมไม่มีก็ไม่มี คือเขาเป็นคนชอบเด็กค่ะ มีขัดใจกันบ้างไหม ไม่นะคะ ส่วนใหญ่เราจะคุยกันด้วยเหตุผลไม่ทะเลาะกัน แล้วก็จะบอกว่าทำไมถึงไม่อยากมี มีกับไม่มีแตกต่างกันยังไง เราคุยกันด้วยเหตุผล จนท้ายที่สุดก็เออไม่มีแล้วกัน แต่ทางคุณพ่อพี่บูมอยากได้หลาน แต่พ่อเราเฉยๆยังไงก็ได้ แล้วแต่เรา แต่น้องพี่บูมเขาก็เพิ่งให้หลานชายไปก็น่าจะโอเคอยู่ ทดแทนกันไป